การประชาสัมพันธ์ Public Relation เป็นหนึ่งในส่วนผสมของการสื่อสารทางการตลาด ซึ่งมีความสำคัญอย่างหนึ่งขององค์การที่นอกเหนือจากการโฆษณาการขายโดยพนักงานขายและการส่งเสริมการขาย ทั้งนี้องค์การอาจอยู่ในรูปแบบของบริษัท ห้างร้าน สมาคม หรือหน่วยงานต่างๆ อันเป็นหนึ่งในระบบสังคม ซึ่งมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน องค์การจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้หรืออยู่ได้หากปราศจากการยอมรับ และเข้าใจความหมาย หรือเข้าใจจากสาธารณชน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสังคม ดังนั้นจึงจำเป็นที่องค์กรต้องให้ความสนใจต่อการทำความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณชน โดยผ่านสื่อต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สาธารณชนมีทัศนคติ ความเชื่อมั่น หรือมุมมองที่ดีต่อองค์กร อันจะส่งผลต่อการดำเนินงานอย่างราบรื่นในระยะยาวขององค์กร การประชาสัมพันธ์จะถูกใช้เพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์ บุคลากร สถานที่ และแนวคิด และกิจกรรมการดำเนินงาน ต่างๆขององค์การ เช่น ธุรกิจการค้าใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการฟื้นความสนใจของลูกค้าต่อสินค้าที่ตกต่ำลง การใช้การประชาสัมพันธ์ในประเทศในการดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนเพื่อให้เข้ามาท่องเที่ยวหรือลงทุนในประเทศ หรือการที่บริษัทการใช้ประชาสัมพันธ์เพื่อจัดเก็บวิกฤตที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดในตัวสินค้าของผู้ใช้สินค้า ส่วนรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์เป็นสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารจากผู้ส่งไปยังผู้รับเกี่ยวกับข่าวสารขององค์การที่ต้องการสื่อสารให้สาธารณชนรับทราบ และเข้าใจ และยังเป็นการสื่อสารย้อนกลับจากผู้รับคือสาธารณชนไปยังองค์การเกี่ยวกับความคิดเห็นที่องค์กรจากกลุ่มเป้าหมาย การประชาสัมพันธ์อาจมีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่ม เช่น พนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น ชุมชน รัฐบาล หรือหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์ว่าต้องการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายแบบใดได้ การประชาสัมพันธ์เป็นสื่อสารเพื่อการโน้มน้าวใจ ทั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ต้องตั้งอยู่บนหลักความเป็นจริง เพื่อมุ่งให้เกิดความเชื่อถือและปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจ การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยคาดหวังต่อเนื่องในระยะยาว เพื่อให้สาธารณชนมีความศรัทธาและมีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อองค์การ เพื่อให้องค์การสามารถดำเนินกิจการอยู่ในระยะยาวได้ การประชาสัมพันธ์เป็นการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการวางแผนควบคุมและประเมินผลของการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการดำเนินการประชาสัมพันธ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล บทสรุป การใช้สื่อและกิจกรรมเพื่อการประชาสัมพันธ์ อาจมีการย้ำหรือการทำซ้ำบ่อยๆ จะช่วยให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้น คงทนถาวรมากขึ้น แต่การใช้วิธีการนี้ควรระวังว่าถ้าย้ำบ่อยๆ และกระทำต่อเนื่องกันนานอาจถึงจุดอิ่มตัวได้ ถ้าเมื่อถึงจุดอิ่มตัว ผลจะลดลงทันที เพราะผู้รับจะเริ่มเบื่อหน่ายหรือชินชา เพราะฉะนั้นถ้าทำอยู่เรื่อยๆ ควรให้มีความต่อเนื่องและมีความหลากหลาย นอกจากนี้ ควรให้โอกาสผู้รับมีส่วนร่วม เช่น ในรายการโทรทัศน์ที่ให้ผู้ชมเข้าร่วมรายการด้วย จะมีอิทธิพลดึงดูดความสนใจได้ดีกว่าผู้จัดรายการจะให้อะไรอย่างเดียว การให้ผู้รับมีส่วนร่วมนั้นสามารถทำได้หลายรายการบันเทิงและรายการที่ให้ความรู้ครับ